ครับผมสวัสดีครับผมนะครับ FC
จะจื้อได้อยี่บอกมือเลยเป็นมือเลย
ทุกผู้ทุกคนนะเอาหิ้วให้พี่ดิโอ้พี่จะหยอด
ไอ้มืด
<laughs> วันอาทิตย์อยู่ไหนวะ นะครับผมนะสำหรับ FC ท่านใดนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับ อันวันนี้ผมจะเอามาหยอดเอามาลักหยอดได้ครับผม นะ บัดนี้ต่อไปก็จะเป็นพ่อใหญ่พ่นหยอดได้บัดนี้ นะครับ
นี้นะคะเราจะนำ
อันนี้วันอะไรวันนี้
ห้องนะคะมา
พุธกลางคืน แล้วก็เสาร์พุธกลางคืนอันนี้วันเสาร์
นี่อันนี้วันเสาร์
นี่วันเสาร์ เอามาหยอดเร็วเอามาหยอด
นี่ไอซิจะเห็นบ่วันเสาร์มันสิแปลกมือ
เอามาหยอดเอามาหยอด
เพิ่นบ่อ้าปากเด้อวันเสาร์นะเด้อ
วันเสาร์เพิ่นอิ่มทิพย์
อิ่มทิพย์แล้วเด้อ
เพิ่นบ่กินหยัง
อยู่กับไอแน่น
ใส่วันเสาร์ละแน่น เอามาหยอดให้เพิ่นแม่ได้นะครับสำหรับอันนี้ก็เป็นสำหรับของ FC นะครับที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ แล้วก็ ให้ค่าคอมมันสร้างนาคบริวารนะ นี่แหละก็จะได้ มีรายชื่อหรือ FC ที่ ร่วมสร้างนาคบริวารนะครับผมจะประจำวันสิได้มีรายชื่อมาเนี่ยครับผมหอบอุญุอาญะจากบ้านหอบเอียงมานะครับผมบ่าหอบฟาง
ดีตัวประทาหน้าดำ ถ้าทาหน้าดำนี่ใช่เลยนะ
<coughs> อันนั้นวันอะไรอ่ะ
วันพฤหัส
เนี่ยเอาวันเสาร์มาใส่เพิ่นนี่แล้ววันเสาร์วันเสาร์
ในวันเสาร์
วันเสาร์
ไหนวันเสาร์ อยู่กับคุณเธอวันเสาร์บ่ค่อยหลายไปไหนเด้นี่อันนี้เป็นนักเด็กคือได้แผ่นทอง มาใส่ให้เพิ่น
ก็ลูกค้าท่านใดไอ้ลูกค้าสั่งสินค้าเราก็จะเขียนแผ่นทองให้
FC ใช่ไหม
ใช่
อ๋อหนึ่
แต่
งรายชื่อต่อหนึ่งออเดอร์
ใช่ แต่วันเสาร์เรามาหยอดไปแล้วส่วนหนึ่ง
อ๋อวันเสาร์มาหยอดไปแล้วส่วนหนึ่ง
แมนเพราะว่ามันอยู่ไกล
อ๋อ เราก็ใส่ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
อย่างว่าอยู่ทำไมน้อยน้อยทำไมกำลังคิดว่าทำไมคนเกิดวันเสาร์น้อยจังเลย
ไม่เอามาหยอดไปแล้ว
เออ
อ๋อ
อันนี้คือเรามาหยอดลุงมาหยอดไปแล้วรอบนึงใช่ไหม
ค่ะ
เออลุงมาหยอดไปแล้วรอบนึงโอ้อันนี้เขามาหยอดมาอีก
ใช่ ใช่ค่ะ
อ้าวแอดมินหยอดแอดมินเนียนหยอดไปเลย
วันนี้จ้า
อันนี้วันเสาร์
วันเสาร์วันเสาร์นะ
ทุกวันเสาร์
ถ้าผู้ใดอยากมาหยอดอีกแค่จะได้บัดนี้
ฮะ
ถ้าเขาอยากมามีส่วนร่วมเนี่ยหยอดแผ่นทองตรงเนี้ย ทำยังไง
ก็ถ้า FC มานี่บ่เรามีแผ่นทองให้เขียน
เออ
แล้วก็เขียนตามวันแล้วก็มาหยอดได้
เออ อ๋อ
ตามวันเกิดเลย
แล้วถ้าใครไม่สะดวกก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์เนาะ
ใช่ ถ้าใคร
หนึ่งบินต่อหนึ่งแผ่น
ต่อหนึ่งแผ่น
อ๋อโอเค
<coughs> หยอดเลยเนาะ
หยอดเลยหยอดเลยหยอดเลย
อันนี้น่าจะเป็น FC ส่งมาเอง
อ๋อมีของ FC ส่งมาเองด้วยก็ได้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันเป็นแผ่นทองหยอดแบบนี้
อ๋อ FC ส่งมาเองก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มี FC ส่งมาเองด้วย
นะครับผมใครที่ไม่สะดวกก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะครับผมเนาะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมนะครับทุกๆผลิตภัณฑ์1บินต่อ1แผ่นทองนะครับผมเดี๋ยวแอดมินเขาจะเขียนให้
ใช่
เราจะเอามาบรรจุให้นะครับผม นะครับรอบก้อนนี่ลุงพลเราก็มาบรรจุให้แล้วอันนี้วันพุธกลางคืน
ใช่ พูดกลางคืนบอก
อยู่ที่ใครพุธกลางคืน
นี่ไง
วิว
วิว
นี่มันอยู่ตรงนี้นี่
เอาไว้ก่อน
นี่เห็นไหม
นะครับ
นี่นี่
ส่วนของชิกาที่มีอยู่ที่พี่ก็มี อยู่ที่พี่ก็มี เออ อยู่ที่พี่ที่ FC เขา
อันนี้วันอะไร
แจ้งไปทางพี่
ทางด้านฝั่งนี้วันอะไร
วันเสาร์กับวันพุธกลางคืน
มีวันพุธกลางคืนเนาะ
อันนี้พุธกลางคืน
วันเสาร์กับวันพุธกลางคืน
นี่พุธกลางคืน โอ้พันสี่หยอด
วันพุธกลางคืนก็
นี่ครับ รีบรีบหน่อยนะครับผม FC เพราะว่าตอนนี้เขาก็เริ่มปั้นมา ได้
ใช่
ปั้นได้2ตนแล้วนะ ก็เนาะว่าผู้ใดรีบๆสั่งสินค้าได้ครับผมซื้อสบู่1ก้อนเอดมินก็จะเขียนให้นะครับผม
อืม
<laughs> นะครับ1บินต่อ1แผ่นทองนะครับ
เบอร์ไอ้มืดถือกล่องเปล่านะ
โอ้ นี่ค่ะ
ถือกองปลาแม่เหมือดโอ้เพิ่นนี่แม่
วางไว้นี้
ฮะ
จะถือไปน้ำอยู่ติ
เออเอาว่างไว้ตัว
เออเอาตรงนี้
เออเอาตาอันที่ไม่ตัว
ต่อไปวันอะไรพี่ชิด
วันอังคารกับวันศุกร์
เออวันอังคารกับวันศุกร์อยู่ด้วยกัน
ฝั่งนี้อังคารฝั่งโน้นศุกร์
อังคารอยู่ไหนคะ
โอ้นี่ไงเราเจอวันศุกร์ของเราแล้วทุกคน
นี่ฝั่งนี้อังคาร ฝั่งนี้อังคาร
นี่ค่ะวันศุกร์นะคะ
ฝั่งโน้นศุกร์
นี่วันศุกร์ ฝั่งนี้วันอังคาร
วันอังคาร
นี่ครับ ก็ตอนนี้เราก็เริ่มบรรจุแผ่นทองแล้วนะครับ FC นะ
วันคนเกิดวันอังคารเยอะนะจริงคนเกิดวันอังคารเยอะ
วันเดียวกันกับพ่อใหญ่พล
อ๋อ
นี่วันพ่อใหญ่พล
วันพ่อใหญ่พล
เอ้า
แต่ว่าพี่
อันนี้วันพ่อใหญ่พล
อันนี้วันอังคารนี้ก็จะเป็นพี่นาที
อันนั้นวันพ่อ อ้าว
พี่นาทีเป็นคนจองนะเจ้า นาคบริวาร ตัวนี้พี่นาทีเป็นคนจอง วันอังคาร
วันอังคารเยอะนะ
วันอังคารนะคะ
วันอังคารเยอะนะ เออเกิดหลายแท้วันอังคารนี่พวกเจ้านี่
คู่นี่
FC
อืม
ต่อไปวันศุกร์นะคะ
วันศุกร์
เว้
วันศุกร์กินอะไร
วันศุกร์ก็เยอะ
นั่นเห็นไหมเกิดวันศุกร์เยอะมาก
วันศุกร์ก็เยอะ
อันนี้คือเราใส่ไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช
นี่นะคะ
่
ลุงใส่ไปแล้วรอบหนึ่งนะ
ใส่ไปแล้วรอบหนึ่ง
วันศุกร์ แผ่นทองของ FC ที่ส่งมา
ตอนนี้ก็มีมาเรื่อยๆไม่ได้ส่งมา
นะ
แอดมินสั่งผลิตภัณฑ์
เราเขียนให้
อ๋อ
เราเขียนให้
ลูกค้าก็แจ้งชื่อแล้วก็วัน
แจ้งชื่อแล้วก็วันเกิด
อืม
แค่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอม1บินต่อ1สิทธิ์
หนึ่งสิทธิ์
เออ ก็นี่แหละ1บินต่อ1สิทธิ์ก็เนี่ยแจ้งแอดมินมาแอดมินเขาก็เขียนไว้ให้เนี่ย
อืม
แยกใส่กล่องไว้ให้ใครเกิดวันไหนนะครับ
ทุกบ่นี่
ฮะ
มันทุกบ่นี่
วันศุกร์วันศุกร์
วันศุกร์
นี่เหลืองๆนี่คือว่ายัดใส่นี่
เออ
นี่แม่เหลืองๆคือกันเลยนี่สุกคือกันนี่ก็ได้
สุกร์คือกัน
อ๋อมะม่วงสุกบอก ต่อไปวันอะไร
เห็นแต่คอยเกิดวันศุกร์ก็ยัง
มาวันจันทร์กับวันพุธกลางวัน
ไปวันจันทร์กับวันพุธนะคะ
โอ้ยนี่วันจันทร์กับวันพุธกลางวันนี่ปั้นเกตเสร็จแล้วนะครับผมเหลือลงสีได้บาทที่นี่นะ ปั้นเกตเสร็จแล้วนี่บันนี้ โอ้ท่านได้เสร็จดีถ้ายังไม่เสร็จดี
อืม
โอ้โหสวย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 
การเดินเร็วมาก
สวยสวยได้เนาะ
โอ้เก็บเสร็จแล้ว
สวยมากเลยพี่น้อง
สวยสวย
นี่นะคะสวย
นี่องค์แรกที่เขาขึ้นเลย
โอ้
อันนี้
เกรด
เราจำได้แต่ซุ้มประตูของเรานี่แหละ
เออ
วันไหนเนี่ย วันพุธ
อันนี้วันพุธอันนั้นวันจันทร์
นี่วันพุธ
อันนี้วันพุธนี่เป็นของพี่นะ
จ้ะ
ที่เป็นเจ้าภาพ
อ๋อ
โอ
สร้างนะครับผม
้
โอ
ครับ
โอ
วัน
เกิดวัน้พุธบอก
้
พุธกลางวันครับผม
ว่าสันติ
แม่นครับ เฮ็ดก้อนหมูเลยกำชับสร้างได้ต้องขึ้นแล้วก้อนหมูเลย
เออ
ขึ้นโค้งก็ขึ้นก้อนหมูปั้นเก๊กกับปั้นก้อนหมูแต่บอกว่าสิพ่นสีที่หลังหมูว่าซั่น
เออ เออ
กำลังจะบอกพอดีเลย
อุ๊ยแต่ว่าช่างโค้กเกิดวันเสาร์นะเกิดวันเดียวกับเรา
โอ
ก็เล้ยเฮ็ดพิเศษป่ะ
เออ โอ
อิ่มดิบ
อิ่มทิพย์
้
วันยังปะเนี่ย
วันจันทร์
นั่นไง
วันจันทร์ วันจันทร์ค่ะ
อืม ทำเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามมากเลย
อันนี้ แอดเตอร์เกิดวันจันทร์อุ้ยครูกับเจ้าเลยเนาะ
ใช่เขาเรียกว่าซุ้มประตูแห่งความสำเร็จ
จำพ่อ แอดเตอร์เกิดวันจันทร์เนี่ย
อืม
วันจันทร์นะคะ
ค่ะ อืม
นี่หยอดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
มา อ่า ต่อไปวัน
เหลือวันอะไร
เหลือวัน
วันอาทิตย์
อาทิตย์กับวันพฤหัส
กับวันพฤหัส
วันอาทิตย์กับวันพฤหัส
นี่คนเกิดวันอาทิตย์นี่ สีแดงใช่ไหม
สีแดง
สีแดงวันอาทิตย์
สีแดงไป
นี่ไง
อืม
เราชอบสีแดง
งั้นก็
ไป
ระวังด้วยนะ
เออใช่เนาะ
ระวังด้วยนะ
เออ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 
ชอบเหมือนเราเลยแดงกับม่วง
เอามาแม่วันพฤหัสเดี๋ยวหยอดให้แม่
อ่า
ยอดแม่
บ่
อ่า
บ่ยังบ่ได้เขียนอยู่
เออ
โอ้ยังไม่ได้เขียน
ก็หยอดให้ FC ไง FC ก่อน
หยอดให้ FC
อืม
เจ้าเขียนแล้วก็มายอดออกก่อน
อันนี้วันพฤหัสกับวันอาทิตย์
ใช่
ค่ะ
นี่วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ก็
ยอดแล้วแม่
สั่งซื้อสบู่นะคะแล้วก็ทางแอดมินก็จะจัด
เอายอด
ทุกๆผลิตภัณฑ์ครับไม่เฉพาะสบู่
ทุกผลิตภัณฑ์อ๋อทุกๆเป็นผลิตภัณฑ์เนาะแอดมินก็จะเขียนแผ่น
แผ่นทองให้
ให้กับ
ใช่
ท่านนะคะ
เพียงแค่ FC แจ้งมาว่า
เกิดวันไหน
ท่านเกิดวันอะไรนะครับผมหลังจากที่ท่านสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมเสร็จแล้วนะครับแอดมินก็จะเขียนแผ่นทองให้
อืม ค่ะแล้วก็
แล้วก็จะเอามาบรรจุให้นะครับอันนี้คือไม่ใช่เรามีแค่นี้นะเราบรรจุไปรอบนึงแล้ว
แอดมิน เออเออเออ
ใช
เออเออ่
ลุงพลมาบรรจุให้ไปรอบนึงแล้ว
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล
เรียบร้อยค่ะ
นี
้ว
่ เรียบร้อย
อนุโมทนาบุญกับ FC ทุกท่านด้วยนะคะ
ก็
นะเอาบอก FC ฟ้าวๆซื้อเด้อฟ้าวๆเลขเด้อ
สั่งซื้อ ค่ะรีบๆนะคะสั่งซื้อกันเข้า
เออ
เพราะว่าจะเสร็จแล้วนะ
มาได้เลยนะคะใช่
ค่ะ
เดี๋ยว
เออ
รีบสั่งรีบซื้อนะคะแอดมินจะได้เขียนแผ่นทองแล้วก็มาบรรจุให้ใน
จะปิด
องค์บริวารตามวันเกิดนะคะทุกคน
ค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อืม จ้ะ